เบอร์เก้าเป็นยังไงนะครับผมคงไม่มีงูนะ โอ้
หักปะไม่หักหรอมั้ง
หลับ หลับอย่างเดียวเลยวันนี้ มี เอฟ ซี นะครับผมแนะนำว่าให้ ใช้อะไรนะเมย์
ให้ทุบหอมแดง
หอมแดง แล้วก็เอามาดม
นี่ก็ โอ้ หอมดีแล้วเมื่อกี้ก็ลองกินเข้าไปแสบ แสบแบบว่ามันแสบแสบคอ
แต่ว่า แสบคอ แล้วมันเป็นไงบ้างหลังจากที่ดมไปประมาณสิบนาทีแล้วมันดีขึ้นไหม
<coughs> มันก็ มันก็ มันก็หอมดี
หอมดีแล้วมัน คัดจมูกมันหายมั้งไหม
มันก็ มันก็หายอยู่นะ
เออเพราะว่าดูเมย์อาการเหมือนจะดีขึ้นนะตอนแรกๆเนี่ยเมย์คือเอาทิชชู่ซับจมูกตลอดเลยซับซับจมูกแล้วก็
อืม ใช่
เหมือนแบบว่า เหมือนมีอาการคัดจมูกอ่ะแต่ว่าทีนี้ผมก็เลยเอา หอมแดงเนี่ยมาทุบทุบเสร็จก็อ่ะเมย์ดมอย่างนี้เลย อย่างนี้ปุ๊บเมย์ก็ดม แล้วก็ดูเหมือนเมย์ จะ หยุดคัดจมูกมากขึ้นนะ อย่างน้อยก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น
เดี๋ยวจะ
กินกินได้ไหมถ้ากิน
หนูกินไปแล้วหน่อยหนึ่ง
หรอ
หนูชอบกินกับลาบอ่ะมันกินดิบๆมัน มันแบบว่า
มันดูไม่
มันมันแบบแสบๆคอ
มันแสบคออ๋อ ฝนก็ตกมาอีกแล้วตอนแรกผมก็คิดว่าฝนจะหยุดตกแต่ว่า เอ่อ เสียงฝนครับเสียงฝน เอฟ ซี ชูก้า กินข้าว มา เนี่ย ตกใจทำไมได้กินไวจังเลยวันนี้อ่ะนั่งลง นั่งลงอ่าชีต้าปักอ่าโอเค ลาเต้นั่งลง โอเค ปักแปะ ปักแปะ มากินไหมปักแปะ ปักแปะ อ่าชีต้านั่งโอเคอ่ากิน อ่ะลาเต้ ปะแปะนั่งก่อน นั่ง นั่งลง นั่งลง โอเคอ่ะนั่งกิน สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY ครับผม เหมือนมีของมาส่งครับ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเป็นของอะไร มีของมาส่งครับผม จ่ายเงินอยู่ครับ
ครับผม
เท่าไหร่
เออ เดี๋ยวนะครับ <laughs>
ฮะ เป็นเท่าไหร่เออเออไม่เป็นไรครับวางไว้ตรงนี้เลย
ห้าร้อยเก้าสิบหกบาท
ห้าร้อยเก้าสิบหกเดี๋ยวนะครับ
เงินตกครับผม
มาแล้วอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เป็นกล่องนะครับ เหมือนน้องเมย์เขาสั่งตั้งแต่ตอนไปหาแม่ออฟ พอเมย์ไปหาแม่ออฟเสร็จก็สั่งสิ่งนี้ไปเลย อึ๊บ อุ๊บ อู้หนักมาก เมย์เป็นอะไรอ่ะ อ๋อเห็นละเห็นละ
ต้น
เห็นปลายแล้ว
ต้นไผ่ เพชรน้ำผึ้งนะคะที่กินแล้วหวานแล้วก็พันธุ์นี้เนี่ยสามารถกินดิบได้ด้วยวันนั้นที่ไปบ้านแม่ออฟแล้วแม่ออฟให้ชิมอร่อยมาก
ต้น ต้นไผ่เพชรน้ำผึ้งนะครับ อ๋อเนี่ยมีข้างในมีมีใบไผ่ใบอะไรด้วย โหเดี๋ยวนี้เขาทันสมัยนะ ส่งของมา ผ่านทางเคอรี่ ต้นผงต้นไผ่ก็ยังส่ง สงสัยมีดินด้วยข้างใน
อ่าใช่ใช่
เป็นดินด้วย แล้วก็สภาพก็ ฝนตกนะครับ ก็เลยจะดูยับหน่อย อืม โอเคเดี๋ยว ถ้าพรุ่งนี้ บรรยากาศดีฝนไม่ตกแรงมากก็จะเอาไปปลูกให้ แล้วก็ คาดว่าอีกสักหกเดือนก็น่าจะได้กิน <laughs> ไผ่มันโตเร็วฮะ โอเค หลังจากที่เราได้ไผ่มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองจะ ลองแกะดูว่าไผ่เพชรน้ำผึ้ง
เบอร์เก้า
เบอร์เก้าเบอร์เก้าด้วยเหรอ
มีเบอร์สามกับเบอร์เก้า
อ๋อมันต่างกันยังไงเขาบอกไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เขาบอกว่ากินดิบได้
กินดิบได้ด้วย
แล้วเป็น เบอร์เก้ามั้งหนูก็เลยสั่งมา
อ่ะเราไม่รู้ว่าเบอร์คืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูว่าเบอร์เก้าเป็นยังไงนะครับผม คงไม่มีงูนะ โอ้
หักปะไม่หักหรอมั้ง
ต้นไผ่ มีเมสั่งมากี่ต้นเนี่ย
จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้ว่าสั่งมากี่ต้นนะคะตอนกดก็
ปึ๊บ เขาก็วางแล้วบอกว่า เรียงเรียงขึ้น ไม่ได้เรียงครับเขาแบบซ้อนทับกันมาเลย ปึ๊บ
อ๋ออ๋อ
โอ้อุ๊บนี่
โอ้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 โห
อ๋อนี่
อืมสวยดีนะ
สวยดีอยู่นะ
อืม
มีหนามไหม
สามต้น
ไผ่ไผ่แบบเนี้ยมีหนามไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะ มีต้นที่สอง
อันนี้ต้นที่สามนะครับผม
มีคนอยากกินหน่อไม้
ต้นที่สาม ต้นนี้จะสูงกว่าเพื่อนหน่อย
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ในใน กล่องได้ แต่ดูทรงลำต้นแล้ว มันไม่เหมือนไผ่กิมซุงของเรานะ
อืม
ไผ่กิมซุงของเราดูเหมือนมันจะทรงมันจะตรงกว่า
อืม
อันนี้ดูเหมือนมันจะเป็นลักษณะอ่า งองงองแงแงนิดนึง แต่ว่า ถ้าหากว่ารสชาติเหมือนของ อ่า ผู้ใหญ่นิ่มนะครับแม่ออฟที่เราไปกินวันนั้นน่ะบอกได้เลยว่าเด็ด
อืม
รสชาติมันกรอบแล้วก็กินเข้าไปนี่เหมือนกินข้าวโพดอ่อน
ใช่
ใช่ไหมเมย์ที่ที่รสชาติที่เรากินมา
กับหน่อไม้อ่อนเอ้ยมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนยอดยอดอ่อนๆยอดมะพร้าวอ่อน
ยอดมะพร้าวอ่อน ใช่
กินเข้าไปแล้วก็
อยากกินยอดมะพร้าวอ่อนเหรอ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเด็กๆเดี๋ยวพอปลูกแล้วมันโต เดี๋ยวจะเอามาให้กินอ่ะ เคี้ยว
เคี้ยวเหล็ก
เคี้ยวประตูเล่นละ
อยากเข้ามาก
มีทั้งหมดสามต้นนะครับที่สั่งมาราคาเท่าไหร่เมย์พอบอกได้ไหม ต้นหนึ่ง
ต้นต้นละร้อยกว่าบาท
ต้นละร้อยกว่าบาท
แต่เป็นต้นใหญ่อยู่
อืม ก็ใหญ่หนาอยู่นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงพรุ่งนี้ถ้าหากว่าฝนไม่ตกเดี๋ยวผมจะไปปลูกให้ เอฟ ซี เห็นครับ
อืม
แล้วก็คงปลูกไว้ตรง อ่า ตรงไหนดี โอ้ย
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ผมปลูกไว้แถวด้านหลัง
พรุ่งนี้
เดี๋ยวค่อยว่ากัน ชูก้าก็อยากจะกินไผ่อยากกินหน่อไม้เหรอหืม
จะดมดูมันคืออะไร
อืม
มันสิ่งผิดสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในบ้าน
เป็นไผ่ก็รับไม่ได้เหรอหืม เป็นไผ่ก็ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ข้างนอกละ ไว้ต้นนี้เนาะ
อืมข้างล่างกับกับดินอืม
ผมว่ามันทนนะ ขนาดดินถมแล้วก็ หลายๆรอบแค่ขอมีน้ำเข้ามาเนี่ยมันก็ขึ้นมาใหม่เลย
อืม
ที่ ที่เราปลูกเนี่ย แทงยอดแทงหน่อขึ้นมา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คืนนี้ MAYDAY สตอรี่ สวัสดีครับ มอง มองเลย ตัวเปื้อน ถ้าไม่เปื้อนจะให้เข้ามานะ แต่พอเข้ามาแล้วเท้าเปื้อนเท้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยต้อง เอาไว้ข้างนอกก่อน ให้น้องเขาอยู่ข้างนอกนะครับผม
กวักเป็นด้วยนะ
บุญหลายเกิดอาการงงนะครับ งงว่า พี่ๆทำอะไรกันอยู่นะฮะ ชีต้าก็นอนหงายท้อง เอามือจับ ประตู
ทำไมต้องนอนเอาหัวไปอย่างนั้น
แล้วหัวหงายขึ้น บุญหลายงง บุญหลายงง เมียว มอง บุญหลายมอง อ๋อ หลับตา
อ่ะสรุปหลับตา